สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาดูรถสวยๆนะครับ รับเข้ามาใหม่นะครับตั้งราคาไม่แรงนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาท เป็นเครื่องยนต์ดูโอปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ตาไฟใหม่นะครับ ติดไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ รับมาหมาดๆเลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างนะฮะช่างนิวช่างรุ่นนี้รุ่นนะฮะรีโมทกันขโมยนะครับผมเช็ดกล้องแป๊บหนึ่งอ่าเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวกันนี่นะครับผมหุ้มหมดเลยนะครับ สวยๆนะครับพี่น้องนะครับ ตั้งราคาไว้หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับเออนี่ครับคนโซนที่สวยเลยนะพี่น้องนะครับผมนะครับตั้งราคาไว้หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ โดยช่างหลุนขับมานะครับผม <coughs> เติมน้ำมันกลับบ้านก่อนนะครับ พี่น้องสีสวยหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เบอร์โทรศูนย์เก้าสามสามเจ็ดสามหกหนึ่งสองหกนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับศูนย์เก้าสามสามเจ็ดสามหกหนึ่งสองหกนะครับเครื่องยนต์ดูโอนะครับผมไปเติมน้ำมันกลับบ้านนะครับ มีที่จอดหรือเปล่าที่บ้านเต็มเลยมีแต่มัดจำยังไม่รอยังไม่มาเอานะครับอ่าประวัติเดิมเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ดูโอปี สองพันสิบเอ็ด นะครับมีเอกสารความโอนนะครับผมคันนี้นะฮะท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกันที่ศูนย์เก้าสามสามเจ็ดสามหกหนึ่งสองหกนะครับศูนย์เก้าสามสามเจ็ดสามหกหนึ่งสองหกนะครับเกียร์พี่น้องนะครับศูนย์เก้าสามสามเจ็ดสามหกหนึ่งสองหกนะครับเครื่องยนต์ดูโอนะครับผมเกียร์ออโต้นะครับมาดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับนะครับผมหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับมันอยู่ในปั๊มปตทพูดแรงไม่ได้นะครับต้องขอโทษขออภัยนะฮะเสียงอาจจะเบานะครับนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมนะฮะหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ด่วนเลยนะครับสีสวยนะครับ